สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คันครับมาแล้วครับคันนี้สวยมากๆครับกับ Toyota Vios นะครับปี 2014 เป็นมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยไม่เคยชนสีสวยเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์รับประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ Vios ทนทานเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันนะครับ 207,000 บาทนะครับรถสภาพแบบนี้นะครับใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับคันนี้สวยเดิมไม่เคยชนดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับเครื่อง 1,500 ตัว G นะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยนะครับคันนี้เคยติดแก๊สนะครับเคยติดแก๊สถอดออกเรียบร้อยนะครับดูแลดีมากๆนะครับเข้าศูนย์จนปัจจุบันกล้ารับประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนครับรับรองว่าแจ่มจริงๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับมาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับใครกำลังหารถใช้งานผ่อนชิวๆ 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับทนดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้ครับเหลือเงิน 50,000 ก็ยังได้นะครับก็ผ่อนสูงขึ้นครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับแต่ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้ Vios Gen ที่3นะครับได้สภาพได้ราคาแบบนี้คุ้มหรือไม่ลองพิจารณาครับคันนี้ไมล์แท้ 178,000 กิโลเมตรนะครับเครื่องสมบูรณ์มากๆนะครับเกียร์ไม่มีปัญหากล้าการันตี เครื่องยนต์ให้3เดือนครับรับรองว่าใช้กันได้สบายใจแน่นอนนะครับสวยเดิมไม่เคยชนนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับหรือถ้าใครอยากจะทำเป็นเบาะหนังก็ได้นะครับเราทำสเต็ปให้ครับรับรองว่า ถูกใจแน่นอนมาได้ครับมาดูได้ครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับคุ้มครับกับราคา 207,000 บาทท่านได้ Vios โฉมที่3นะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับกล้าการันตีเครื่องยนต์ให้แบบนี้ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนไม่สวยจริงไม่ดีจริงไม่กล้าการันตีแน่นอนครับคัดแล้วเช็คแล้วตรวจสอบเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์สภาพรถสวยมากๆนะครับใครเข้าใจสนใจนะครับคันนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับถึงจะเคยติดแก๊สนะครับแต่เป็นโตโยต้าไม่ต้องกังวลนะครับถอดออกไปนานแล้วนะครับถ้าจะมีปัญหาก็จะมีตอนถอดนู่นแหละครับฉะนั้นตอนนี้ใช้งานระบบน้ำมันปกติ smooth ไหลลื่นแน่นอนดูแลง่ายใช้ได้สบายใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับจากใจครับตัวนี้สวยน่าใช้งานมากๆนะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นตัวท็อป G นะครับนี่เลยครับเป็นมือเดียวนะครับรถดูแลดีเข้าสู่จนปัจจุบันนะครับมาลองขับกลับได้เลยครับคันนี้อยู่มินบุรีนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 207,000 บาทนะครับใครเครดิตดีออกรถ0บาทก็ได้นะครับกับราคาสภาพแบบนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังกับรถสวยๆคัดแล้วเช็คแล้วคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราทำหน้าที่นั้นให้ท่านเรียบร้อยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับการันตีสวยจริงสภาพพร้อมใช้เอกสารครบเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับคันนี้แจ่มครับ